นี่ สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ ช่วงนี้พอดีได้โปรโมชั่นสาย PE ตัวหนึ่งมา และเห็นว่าราคาไม่แรงแล้วก็สายค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย คือดีระดับ 90% เลยนะ เหนียวมาก อันนี้คือ ตัดขาดนะคะ สาย PE ใช้กรรไกรตัดขาดนะ ให้ดูก่อน นี่นะคะ จะเป็นสายตัวใหม่เห็นไหม เวลาเผาแล้วอะค่ะ เขาจะไม่แตก เคลือบมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรอกเยอะๆ อยากจะซื้อสาย PE ไปใส่รอกนะคะ แนะนำให้ซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ สายตัวใหม่ของ Pilot นะคะทำโปรโมชั่นเหลือม้วนละ 100 เมตร 150 บาทนะคะ 150 บาทต่อ 100 เมตรเท่านั้น ดังนั้น เขาเป็นม้วนต่อเนื่องกันจนถึง 10 ก็คือ 1,000 เมตรนะคะสำหรับลูกค้าที่คำนวณมาแล้วว่ามีรอก 5 ตัวอยากจะได้ตัวละ 200 เมตร ซื้อยกม้วนไปเลยค่ะ เขาต่อเนื่องกันหมดเลยกอทีเดียวจบนะคะตัดแบ่งได้ด้วยไม่เหลือเศษนะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีไซส์ไหนบ้างนะคะ เป็นสาย PE ถัก 4 นะคะไดนีม่า 100% นะคะ PE ถัก 4 นะ ไม่ใช่เชือกเคลือบสีมาหลอกกันนะคะ PE จริงๆ แต่เป็นถัก 4 นะคะ เขาอาจจะหยาบกว่าเส้นถัก 8 นะคะ แต่ราคาถูกกันค่อนข้างเยอะ เรื่องความเหนียวเหนียวเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะมีอมน้ำบ้างนิดหน่อยเวลาเราตี ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกในราคาเท่านี้นะคะ นี่ เริ่มจากเบอร์ PE 2.5 ก็คือ 25 ปอนด์นะคะ นี่นะ หน้าตัดอยู่ที่ 0.16 นะคะ 0.16 นะ สีจะเป็นเขียวสะท้อนแสงนะคะ เขียวสด เขาจะมีคะมานะคะ เขียวสดกับเขียวขี้ม้านะ อันนี้เลือกไม่ได้นะคะ เส้นนิดเดียวเองดูดิ ตัวนี้แนะนำสำหรับลูกค้าที่ตีปลาช่อนนะคะ ซื้อได้เลย คุ้มอยู่ 150 บาทต่อ 100 เมตรนะคะ เราก็ไปดูเอาว่าสเปคเลเชลรอกเราอะ spool รอกเราอะมันจุได้เท่าไหร่ แต่ถ้าบางคนเขาจะประหยัดกว่านั้นอีก เขาก็ลองเอ็นข้างในแล้วก็ต่อเงื่อนกันอันนี้นะคะ ซื้อสาย PE 100 เมตรก็พอแล้วแต่ชอบนะคะ อ่ะ 25 ปอนด์นะคะ หน้าตัดอยู่ที่ 0.16 มิลนะคะ 0.16 มิล สีเขียว เขียวสด เขียวตองก็ได้อ่ะ แล้วก็เบอร์ต่อไปนะคะ 28 ปอนด์นะคะ ก็คือ 2.8 จริงๆก็เรียกว่า 28 ปอนด์ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่งงกันนะคะ 28 ปอนด์นะคะ หน้าตัดอยู่ที่ 0.20 นะคะ 0.20 จริงๆแล้วหนูว่าเขาก็คือ PE 2นั่นแหละ แต่เรียกให้มัน ทำปอนด์ให้มันดูแบบงงๆ แน่ เส้นไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อสายโอเคเลยแหละ ดีในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเทปท้ายคลิปให้ 2 25 28 แล้วก็ 30 นะคะ นี่ 30 ปอนด์นะคะ 30 ปอนด์อยู่หน้าตัดอยู่ที่ 0.23 นะคะ 0.23 นะ จริงๆแล้วก็คือ PE 2 ของยี่ห้ออื่นเหมือนกันนะคะ ทุก ม้วนเป็นสาย PE ของแท้ 100% นะคะ ไดดีมา 100% ไม่ใช่สายเชือก แล้วเอามาย้อมสี สามารถสแกน QR code ได้นะคะ จะเข้าตรงกับบริษัทของเฮียมารุเกียวนะคะ ของ เฮียเขาค่อนข้างจะเป็นเกรดของที่คัดมาแล้วดีจริงๆนะ หนูเคยใช้สายเอ็นตัวหนึ่งของเขาอ่ะ หูแบบชอบมากอ่ะ รอให้เขาเอาเข้ามาขายอยู่ เดี๋ยวถ้าเอาเข้ามาแล้วจะเอามาให้ดูกันนะคะ เป็นสายของเจแปนนี่แหละ ตัวนี้ 35 ปอนด์ นะคะ 35 ปอนด์ 0.26 นะคะ สีเขียวเหมือนกัน พวกนี้เขาจะเป็นเขียวแบบเขียวขี้ม้ากับเขียวตองอ่ะ ต่างกันนิดเดียว อ่ะ 35 ปอนด์ 45 ปอนด์นะคะ ต่อไป 45 ปอนด์ 0.32 นะคะ เหมือนกันนะ เป็นแถวม้วน 10ม้วน 10แถว 10 ม้วน ม้วนละ 100 เมตร ก็คือถ้าบางคนอยากได้เยอะซื้ออย่างนี้ได้เลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นท้ายคลิปด้วย ไม่แปลกนะ หนูเจอลูกค้าซื้อทีบอกเอา1,000 เมตร เพราะว่าเขามีรอก 5 ตัว แล้วเขามีเศษอีกนะคะ ก็สามารถเอาไปใส่ด้วยกันได้นะคะ แถมเศษที่เหลือระหว่าง 150 150 อย่างเงี้ย เผื่อมันเหลือเศษก็ยังเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะคะ ผูกเงื่อนตะบงตะเบ็ดอะไรได้นะ45 และก็ 50 ปอนด์นะคะ 0.37 นะคะ 0.37 นะ นี่ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเบอร์มันเยอะเหลือเกิน อันนี้ 60 ปอนด์นะคะ 60 ปอนด์ 0.40 มิลนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปลงใต้คลิปให้นะ ไม่ต้องไปซีเรียสนั่งฟังกันนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้นะ นี่ค่ะ 60 แล้วก็มา 80 นะคะ 80 ปอนด์ สายทะเลเริ่มมาแล้ว เห็นไหม สายปลาบึกทะเลเนี่ย 60 80 เนี่ย ซื้อได้เลย ม้วนละ 150 บาทเท่ากันหมดนะคะ บางคนเบื่อเล่นเอ็นไง เอ็นมันกระด้าง เวลาเราใช้แล้ว มันเด้งออกมาอย่างเงี้ย ถ้าเอ็น 80 ปอนด์ คุณไม่สามารถกอเอ็น 80 ปอนด์ได้เท่ากับสายไพลิน 30-40 ปอนด์นะคะ เส้นมันจะเท่ากัน แต่คุณสามารถรับแรงได้มากกว่ากัน 2 เท่า จุได้เยอะขึ้น รับแรงได้เยอะขึ้น แต่ในราคาที่ถูกลงเท่ากับเอ็นแล้วตอนนี้ 150 บาทนะคะ 80 ปอนด์นะคะ 0.50 นะ เป็นสายถัก 4 นะคะ PE ถัก 4 นะ อ่ะ 100 ปอนด์นะคะ สายทะเลเริ่มมาแล้วนี่ 0.55 นะคะ ใส่ PE ใส่รอกเบอร์ 6,000 8,000 ที่อยากจุสัก 200-300 เมตรอย่างเงี้ย แล้วอยากจะประหยัดหน่อยก็ซื้ออย่างนี้ค่ะ 300 เมตรเพิ่งจะ 450 บาทเอง เท่ากับ PE 8 ม้วนหนึ่ง ใหญ่สุดของเขาคือ120ปอนด์นะคะ120ปอนด์อยู่ 0.60 มิล เท่ากับ N ประมาณเส้น N 80 ปอนด์ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะจำหน้าตัดไม่ผิดก็เท่ากับ80ปอนด์ อันนี้120ปอนด์เลยเนี่ย โหโคตรใหญ่ นี่ สำหรับงานทะเลนะคะเล่นได้เลยบางคนอยากจะกอสัก300เมตรทิ้งไว้อย่างเงี้ยไม่อยากมาเปลี่ยนบ่อยๆก็ซื้ออย่างนี้ได้นะคะ ทุกไซส์เราขายเท่ากันนะคะ ได้มาโปรโมชั่นนะ บริษัทเอามาเข้ามานิดเดียวมากเลยแต่สายเขาเกรดดีคือตอนแรกคิดว่าเขาจะให้ขาย300เพราะว่า นี่คือตัวที่แกะขายลูกค้าแล้วนะคะมาลอง test หน่อย อันนี้ PE 4นะคะคือ45ปอนด์น้ำหนักอยู่ที่ diameter อยู่ที่ 0.32 เนื้อสายจะเป็นแบบ ถัก4นะคะ คือสายถัก4เส้นเขาจะหยาบนิดนึง หยาบกว่าสายถัก9เยอะเวลาเราลูบเนี่ยค่ะแต่ข้อดีคือ นะ มันไม่แข็งนะคะมันไม่แข็งมันไม่เด้ง มันก็ทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าที่บางคนอยากจะฝึกเริ่มตีแล้ว สายมันแข็ง ซื้อ PE 2ค่ะ20ปอนด์นะตีเหยื่อปลอมเอาไปลองดูก่อน พวกเนี้ยถามว่าจะฟู่ไหมมันฟู่ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าสายเขาไม่กระเด้งขึ้นมาไม่เหมือนเอ็นมันเด้งใช่ไหมเวลาตีแล้วมันจะฟู่เวลาเราตีเบสหรือตี spin เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นกันแล้วเวลาตกปลาบึกอะค่ะสายยิ่งใหญ่ยิ่งเจ็บนิ้วเวลาตีมันจะเด้งนะคะแล้วมันก็โดนนิ้วเรา เลือดออกกันมาเยอะนะคะอันนี้ PE 4ถัก4นะคะ ตัดให้ดู เวลาตัดแล้ว เห็นไหมคะไม่แตกไม่บวม ถ้าเกิดคุณเจอสายที่ตัดแล้วถ้ากรรไกรคุณคมๆอ่ะแต่คุณตัดแล้วมันไม่ค่อยขาดมันยุ่ยมาเป็นเศษกับเศษฝุ่นน่ะไม่ดีนะคะบอกไว้ก่อนอันนั้นนะไม่ดี อันนั้นนะเป็นสายที่แบบ ไม่ได้แบบเป็นสายแบบไม่ได้สายสำหรับตีอะค่ะเป็นสายสำหรับแค่ไว้ผูกตะเบ็ดยังไม่ค่อยดีเลยเอาจริงๆอ่ะ นี่นะคะ คือไม่ดึงหรอกเพราะดึงยังไงมันก็ไม่ขาดนะเนี่ยดึงยังไงมันก็ไม่ขาดเห็นลูกค้ามาหน้าร้านชอบเอามามือเงี้ยแล้วดึงอะ คือมันไม่ขาดหรอกค่ะพี่เขาเช็คเครื่องมาแล้วใช้เครื่องดึงนะคะพวกนี้อย่าใช้มือดึงเดี๋ยวมันบาดมือ ข้อดีของสายพวกอย่างเงี้ย มันนิ่มตัวให้ตัวนะคะแล้วก็ ไม่ทิ้งปมเป็นแตกๆด้วยนะ ไม่รู้ว่าบางคนคิดเหมือนหนูหรือเปล่าเวลาเราผูกเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากให้ปมมันแนบอะค่ะเวลาผูกเสร็จตัดปุ๊บ เจอสายบางยี่ห้อนะคะขอย้ำว่าบางยี่ห้อมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่บางทีเราใช้แล้วเราก็หงุดหงิด มันจะแตกออกมาเป็น สายถูกๆเมื่อก่อนอะ พวกเมื่อก่อนตอนที่สายเขายังไม่ดีอะค่ะมันจะบานออกมาเลยแล้วเวลาคุณผูกอะไรอะมันจะผูกไม่ได้แต่เนี่ยเอามือลูบทีเดียว ดีแล้วนะคะ ตัดอีก กรรไกรก็คมนิดนึงนะนี่นะคะ เนี่ยตัดแล้วก็ไม่ได้แตกออกมา เอามือบี้ก็ไม่ได้แตกนะคะไม่ได้แบบออกมาเป็นฟุยๆเหมือนเมื่อก่อนมันจะไม่ดีค่ะอย่างนั้นอะเวลาอมลงน้ำปุ๊บอมน้ำด้วยอมน้ำแล้วเวลาตีก็ตีไม่ไกลด้วยแล้วพองอีกนะคะนะคะสายตัวนี้ลองแช่น้ำดูแล้วไม่พองนะคะ คือยังไม่มีเวลาไปเทที่บ่อก็เลยของมันได้มาไม่เยอะก็เลยรีบเอามารีวิวให้ก่อนนะคะแต่ลองแช่น้ำในกระมังแล้วแล้วก็รีดสายดูไม่ค่อยอมคือ ติดมานิดหน่อยนะคะตามภาษาสาย PE ถัก 4แล้วมันไม่ได้บวมมาก นี่ เก็บปมเรียบร้อยค่ะสวยงามไม่แตก ไม่เหม็น นะคะ สายบางยี่ห้อโคตรเหม็นเวลาเผาแล้วนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะ น้ำยาที่เขาเคลือบหรือเปล่านะอันนั้นอาจจะแล้วแต่คนคิดนะคะฝากไว้คลิปนึงนะคะ คลิปนี้ก็จะดูเนืองๆหน่อยเพราะว่ารีวิวกันมาประมาณ8คลิปได้แล้วนะคะทำโปรโมชั่นพิเศษนะสาย PE ถัก 4นะคะ มีเยอะมากหลายเบอร์มากเดี๋ยวเบอร์ไปลงข้างล่างอีกรอบนึงให้พูดใหม่อีกทีพูดไม่ได้แล้วนะคะเพราะตอนนี้ง่วงมากทำโปรโมชั่นนะคะเหลือม้วนละ150 บาท แต่ ถ้าคุณซื้อ10ม้วนนะคะ10ม้วนค้าไซส์ได้หมดเลยค้าไซส์ได้หมดเลยไม่ว่าจะเลือกไซส์อะไรมาแถมฟรีอีก100 เมตรไปเลยค่ะก็คืออีก1ม้วนลูกค้าเลือกได้เลยอยากได้ไซส์ไหนนะคะ จนกว่าของจะหมดถ้าหมดเราก็ทำราคาพิเศษให้นะคะถ้ามันมีไม่ถึงก็ยังลดให้อยู่นะ คิดว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวก็หมดเพราะว่ามันโปรโมชั่นค่อนข้างถูกอยู่สาย PE ราคาเท่ากับสาย N นะคะ ม้วนต่อเนื่อง สามารถกอต่อได้เลยนี่นะคะ เวลาเราไปกอเนี่ย ล็อกเขาไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงมาจากด้านนี้นะ ปั่นเข้าไปในลอกได้เลยนะคะเขาจะไล่ ตืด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 มาถึงนี่ปุ๊บเข้าม้วน2เข้าม้วน3เข้าม้วน4นะคะจนเต็มลอกเรานะ อยู่ที่เราสั่งนะคะอยากได้600เมตรแจ้งแอดมินได้ค่ะเอาเบอร์นี้600เมตรเขาตัดให้นะคะแต่ถ้าเกิดมันเป็นม้วนต่อหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเขาจะบอกอีกทีนึงแต่ส่วนใหญ่หนูสต็อกไว้ให้นะคะ มีลูกค้าทักมาสั่งเบอร์เนี้ย 1,000 เมตรก็มีนะคะมีหลายคนเพราะว่าลูกค้าทางฝั่งทะเลเนี่ยเขาใช้เปลืองนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทัก inbox กันเข้ามานะที่หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะสาย PE ถัก 4 Japan นะคะตัวนี้ทำโปรโมชั่นเหลือ150 บาทนะหมดแล้วหมดเลยนะคะลง1อาทิตย์เท่านั้น หมด1อาทิตย์นี้ถ้าของยังไม่หมดก็คงมันคงไม่ถึงอ่ะเอาจริงๆคงไม่ถึง1อาทิตย์หรอกหนูลงคลิปปุ๊บนับไปเลยนะคะอีก7วันนะถ้าทักมาแล้วมันหมดต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วโปรนี้น่าจะไม่มีมาแล้วนะคะครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดชอบกันอย่าลืมไลค์ด้วยนะคะถ้าชอบแนวนี้ราคาประมาณนี้ชอบแล้วถูกใจไลค์มาค่ะถ้าชอบเยอะๆเดี๋ยวหนูจะไปขอคุยกับบริษัทให้นะคะให้เอามาจัดโปรกันอีกเนาะ แต่อาจจะเป็นอย่างอื่นบ้างนะเดี๋ยวจะเบื่อกันจะเอา PE อย่างเดียวก็คงไม่ไหวฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ